ทุกคนครับช่วยกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์ไม่งั้นผมจะโดนไอ้ท่อนไม้ที่มันร้องตุงตุงตุงเนี่ยเล่นงานครับผมทุกคนครับช่วยกดไลค์หน่อยครับด่วนเลย
Tung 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 sahur.
ครับ Official
เฮ้ยอีกแป๊บหนึ่งก็ใกล้ถึงบ้านแล้วโว้ยอยากกลับบ้านไปเล่นกีตาร์ดูหนังฟังเพลงจังเลย อะไรวะน่ะ เดี๋ยว เครื่องบินเหรอวะน่ะโอ้ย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 เมื่อกี้หน้าสั่นเลยมัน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 วางอะไรมันวางระเบิดปะน่ะแต่เครื่องบินฉันว่าเครื่องบินมันแปลกๆมากเลยด้วยอะไรวะเนี่ย ตกใจหมดเลยไปแล้วเว้ย มันวางอะไรอ่ะมันวางนิวเคลียร์หรือระเบิดอะไรหรือเปล่าเนี่ยเมื่อกี้ได้เสียงดังตุ้มระเบิดแบบหน้าสั่นพื้นสั่นสะเทือนเลยอ่ะ ลองเดินไปดูดิ เฮ้ย อะไรอ่ะ ตู้คอนเทนเนอร์หรือหรือบ้านวะน่ะเราลองไปดูหน่อยดีกว่าว่ะอาจจะเป็นแบบมีสมมงสมบัติอะไรอยู่ข้างในก็ได้มั้ง ฮัลโหลมีใครอยู่แถวนี้ไหมครับเฮ้ยตัวอะไรวะน่ะเฮ้ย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 มันมันมันถือดาบมาแล้วมันถือดาบมาแล้ว
เฮ้ยใครอะ ใครอะ
เฮ้ยแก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 มาตัวอะไรเนี่ยเฮ้ยไม่เหมือนคนเลย
อะ นายเป็นใครมาทำอะไรแถวนี้
ฉันเหรอฉันก็คนมาแถวนี้แหละฉันเพิ่งเห็นเครื่องบินผ่านไปผ่านมาเฮ้ยนายจะถือดาบทำไมเนี่ยจะไล่ฆ่าฉันเหรอนายชื่ออะไรเนี่ย
มันฉันชื่อกาแฟนาย
กาแฟเหรอฉันชื่อแซมมี่นะสวัสดี
สวัสดีแซมมี่คือฉันก็เพิ่งมาถึงที่นี่นะ
สวัสดีเจ้ากาแฟ อ๋อเหรอเพิ่งมาถึงเหรอ
ว่าแต่ ใช่
เออฉันก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรอ่ะเพื่อนนายพอรู้จักอะไรไหมเนี่ยอะไรเนี่ย
อ่า
มันเหมือนหน้าตัวอะไรบางอย่างเลยที่เป็นไม้เป็นท่อนไม้อะไรบางอย่างแล้วก็ถือค้อนด้วยนายจักชื่อปะ
ไม่รู้เหมือนกันแฮะ อ๋อไอหมอนี่ชื่อทุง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 ซาฮูรานะ
ใช่เหรอ
ใช่
นี่แล้วมันคืออะไรอ่ะฉันจะลองเข้าไปดูอ่ะได้ปะ
ไม่ไม่รู้ว่าคืออะไรอ่ะฉันก็ยังไม่เข้าไปเหมือนกันเป็นไงบ้าง
เชื่อ เพื่อนเหมือนมันมีทางลงไปห้องอะไรบางอย่างเลยอ่ะอืมฉันได้กินเกี่ยวกับอะไรไม้ๆลองเดินเข้าไปดูไหม
เราจะไปเหรอ
ไปดิไปตามไปเร็วเจ้าเจ้ากาแฟตามมาตามมา โอ้ยโคตรมืดเลยเพื่อนนี่เจ้ากาแฟเราใหญ่อยู่ไหนวะเนี่ยเพื่อน
ฉันก็ไม่รู้นะแซมมี่เราควรมาที่นี่จริงเหรอ
เอาอันนี้นายไม่เคยเข้ามาใช่ไหมเนี่ย
ไม่เคยนะครั้งแรก
เราอยู่ไหนก็ไม่รู้เนี่ยเพื่อน เฮ้ยตัวอะไรเนี่ย
เฮ้ย
หวัดดีครับ
ตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
มีหลายตัวเลยพวกแกทำอะไรพวกเราพวกเราปะเนี่ย
ไม่ครับ พวกคุณคือแขกของที่นี่
แขกของที่นี่เหรอแปลว่าอะไรอ่ะ
แขก แขกแขกคืออะไรอ่ะ
แล้วแล้วนายเป็นตัวอะไรเนี่ย
ความจริงแล้วผมก็เคยเป็นมนุษย์มาก่อนนี่แหละครับ แต่ที่นี่ผมโดนสาปให้กลายเป็นไม้แบบนี้ แล้วก็ต้องทำงานที่นี่ไปตลอดชีวิต
เฮ้ยทำไมฟังแล้วหดหู่จังเลย
นั่นน่ะนี่ครับ
เออเอาเอาโชคดีนะเพื่อนนะ
ถ้าเป็นไปได้ช่วยพวกเราออกไปด้วยครับ
โอ้ย
โอ้
กูอยากจะช่วยอยู่แต่ช่วยยังไงอะ
ช่วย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 จากอะไรอ่ะ
เฮ้ย
Tung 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 tung
ใครวะเนี่ย
เฮ้ยใครครับ
tung tung sahur.
มันพูดตุงตุงตุงซาฮูล่าเหมือนที่นายบอกเลย
เฮ้ยเฮ้ย
อ้อสวัสดีครับ ดีต้อนรับสู่เหมืองแร่ของฉัน
ของฉันเหรอแปลว่าอะไรอ่ะ
คืออะไรครับ
อ๋อนี่เป็นของคุณเหรอครับที่นี่
ใช่แล้วครับ สามารถเชิญดูได้ตามสบายเลยแขกรับเชิญที่มีอันคงคุณค่า
อันทรงคุณค่าหรือเปล่าครับ
ไม่
อ๋อใช่แล้วนั่นแหละ
เราไม่แขกเหรอ
เขาบอกว่าเราเป็นแขกไว้เพื่อนเขาเดินไปแล้ว
Tung sahur.
ไปเพื่อน
เขาจะไม่หลอกเราเพื่อสาบเราใช่ไหม
นั่นดิคนจะไปสับเราให้กลายเป็นไม้แล้วก็คอยขุดเหมืองหาแร่แบบนี้ใช่ไหมเนี่ยเพื่อน
นั่นน่ะสิครับ
เฮ้ย
อืม
ฉันรู้สึกไม่ค่อยเอาดีว่าเราควรช่วยไอ้พวกนี้ดีไหมเนี่ย
เราจะช่วยหรอครับเราช่วยไง
เออฉันก็อยากช่วยนะเพื่อนไปเราลองเดินไปลาดตระเวนดูก่อนไปเผื่อจะมีแบบอะไรที่สามารถช่วยเจ้านี้ได้
โอ้ย
มันยืนทำอะไรอ่ะมันยืนเหม่อฉันตกใจนะว่ามันยืนทำอะไร ไปเพื่อนไปเดี๋ยวเราลองไป เดินดูเดินไปเดินมาหาที่ลงหาที่ยืนอยู่กันสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยมันคือเหมืองแร่เนาะแสดงว่าไอ้พวกตัวเล็กนี่มันเคยเป็นคนมาก่อนแล้วก็โดนใช้แรงงานจนแบบอุโมงค์ใหญ่ขนาดนี้เลยวะเนี่ย
เดิน เดินดูงานกันครับ เป็นไปได้ครับ
เฮ้ยเฮ้ยนี่ไง
ที่นี่ก็คือแหล่งที่เผาแร่นะครับเราเอาแร่พวกนี้มาเผาตรงนี้เราสามารถทำอะไรก็ได้มันจะเป็นที่ขุดเหลืออาวุธต่างๆนะครับ
โอ้ย อืม
อ๋อโอเคครับ เจ้ากาแฟเจ้ากาแฟดู
ไว้
ในนี้มีที่ขุดด้วยเพื่อนเราเราเราสามารถขุดเหล็กแล้วไปเผาเนี่ยแล้วเราทำดาบเอาไว้สู้ไอ้ตรงนี้ได้ปะ
แวบ เฮ้ย
แล้วก็ช่วยทุกคนออกมา
จ้าบครับ
เฮ้ยดีเนี่ย
ว่าแต่ผมก็มีดาบด้วยวะ
ดาบนายมันกระจอกอะดาบนะดาบพลาสติกเดี๋ยวฉัน
พูดโอ้ย
ทำทำเอาแบบนายใช้ดาบตัวเองก็ได้ฉันไม่มีดาบไงเดี๋ยวฉันทำดาบของตัวเองก่อน
พูดดีๆครับดาบผมคม
สวัสดีครับขออนุญาตนะครับเออใช้ก่อนไม่ได้ฉันขอเผาเลยก่อน
มาก งั้นงั้นเดี๋ยวผมหาฐานหน่อยครับ
เออเอาถ่านมาเยอะแล้วก็ฉันขุดไม้ด้วยโอเคฉันได้ไม้มาแล้วเพียบเลยฉันขออนุญาตนี่เลยเอามาแล้วก็ทำเป็นกล่องคราฟเสร็จปุ๊บ นายคิดว่าเราจะไหวกับไอ้ตัวเมื่อกี้ปะวะ
ระดับผมแล้วไหวครับ
ถ้าสมมติเราสู้อะ ไหวเออไม่ระดับฉันอะ
แน่นอนครับ
นายไหวอยู่แล้วนายเป็นนายเป็นกาแฟคุงกันด้วยนี่
ระดับแซระดับแซมมี่ไม่รู้ครับ
อ้าวแม่งเอ้ยพูดอย่างงี้ต่อยได้มาเร็วเพื่อนมาเร็วข้างหน้าเขียนว่าหยุดแบบแปลว่าเขาห้ามไปเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันครับ เราจะไปไหมครับ
เอาละ ลองเดินไปก่อนแล้วกันโอ้ยมันเขียนว่าหยุดนะเนี่ยแต่เราจะไม่หยุดเพราะเราต้องช่วยคนอื่นใช่ไหมเพื่อน
ใช่แล้วครับ
ตามมากาแฟคุง ลองไว้นะ
ว่าแต่มันหยุดเราทำไมล่ะครับ
ฉันก็ไม่รู้ว่าหยุดเราทำไมแต่ว่าฉันว่าที่นี่มันเป็นเรื่องเอ๊ะทำอะไรเนี่ยพลังนายเหรอ
ว้าย ไม่ไม่ใช่ครับ
เฮ้ยคืออะไรอ่ะ
มัน
ลองด้วยนายไปเดินมั่วเลยก็ตายหรอกเฮ้ย
ไม่ ว้าย
เฮ้ยไปแล้วเพื่อนหนีดีกว่าเร็วตัวนี้มันมีระเบิดไปตัวนี้
คุณคุณแซมมี่คุณคุณแซมมี่ครับระวังด้วยครับ
อ่ะ ฉันก็พยายามอยู่แต่ว่าเฮ้ยจะรู้ได้ไงว่าตรงไหนลองด้วยกาแฟคุงมาแล้ว
เอ่อผมไม่กล้าไปครับ
แม่ไม่ได้นายต้องมาถ้านายไม่มาเดี๋ยวนายก็โถยนายต้องช่วยฉันสู้นะเว้ยมาเร็วกาแฟคุงเฮ้ยแม่งเฮ้ยมันอยู่ข้างหน้าว่ะเพื่อนเอาไงดี
โอเคครับ โอเค
กาแฟ
สตาร์ทเลยครับไปแล้วครับ
เอาเลยเหรอ
อย่า
ใจเย็น เราต้องคุยกับมันหรือเปล่าเน่ ไอ้เจ้าท่อน
ว้าย
ไอ้เจ้าท่อนไม้
เออแกมาทำไมกันเอ้ยไม่ใช่คุณแขกมาทำไมครับที่นี่เขาห้ามเข้านะ
อ๋อพอดีฉันจะมาล้อมแกเพราะแก
อย่า
ทำให้คนอื่นต้องกลายเป็น เอาเอาลุยเลยลุยเลย
โอ้ยมาดิ
ไอ้ตีมาเพื่อน
ไปเลยครับคุณแซมมี่
ช่วยหน่อยดิช่วยหน่อย
ด่าด่าผมหักครับผมเก็บของแป๊บ
แกไม่รอดแน่ไอ้สองคนน่ะ
โอ้ยช่วยด้วยเอามาเร็วกาแฟ
ช่วย แป๊บนึงครับแอบอยู่ครับ
กาแฟโค้งตีมัน
ว้ายอ่ะ
ตีมาเพื่อนตีมันไอ้ไอ้สวยเฮ้ยอะไรอะไรหลุมศพเหรอ
อะไรครับ อะไร
หนังสืออะไรอะลองอ่านดิรายชื่อคนที่โดนโดนขังหรือเปล่า
เออ อะไร ใช่ครับรายชื่อคนโดนสาปต้องอ๋อเงื่อนไขต้องเผาสมุดนี้ครับเขาจะกลับร่างเดิม
อ๋อเหรอโอเคงั้นไปเดี๋ยวเราไปช่วยเขากลายเป็นคนกันดีกว่าไปโอ้ยอะไร
ว่าแต่ ทำไมมันทำกระจอกจังครับนี่ผมยังไม่ได้ออกแรงอะไรเลยครับ
เออฉันก็ไม่แน่ใจไปไปถือเพื่อนไปไปไอ้จบแล้วเว้ยบ้านหลังแรก เฮ้ยก็ได้อยู่นะไอ้ตุงตุงเนี่ย
ว่าแต่เราในในส่วนเราก็ช่วยพวกเขาได้แล้วครับ
ใช่แล้วช่วยเขาออกมาหมดแล้วรอพวกเขาออกมาจากข้างนอกแล้วกันเนาะต่อไปไปลุยต่อเผื่ออาจจะมีคนที่โดนจับอยู่ข้างในก็ได้ต่อไปอะไรเนี่ยฉลามใส่รองเท้าด้วยอันเนี้ย
อะไรครับเนี่ย มันคืออะไรครับ
ไม่รู้ว่าหน้ามันเหมือนตาลาเลโลตาราราอย่างเช่นดูใน Google เลยอะไปเถอะไปลุยเลย
โอเค
โอ้ยฉันได้กลิ่นทะเลว่ะข้างในอะ
ผมพร้อม อืมกินคอลีน
เออกินคอลีนไปไปไปลุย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 ถือดงถือดาบไว้
โอเคครับผมพร้อมแล้วครับ
Trallallero trallallà, tralalelo
นะเพื่อนกาแฟคงไม่งั้นฉันว่านะเรา
มาแล้วครับ
armadalilo.
ตายกันแน่เลยที่นี่ที่ไหนก็ไม่รู้เนี่ยอาจจะมีคนโดนขัง
Anomali ini adalah anomali yang
ไม่รู้เลยครับ
อยู่ก็ได้นะเจ้ากาแฟ ไม่รู้
sejenis dengan Tralalero Tralala, namun
ชิบ
เจ้ากาแฟ นั่นตัวอะไรอ่ะ
versi Ramadan.
เฮ้ยตัวอะไรครับเนี่ย
Anomali ini sering ditemukan di dekat masjid,
ฉันก็ ไม่รู้ตายดูดิเหมือนฉลามเลยแต่ว่ามันใส่
dan anomali ini sangat baik saking baiknya jika kamu
รองเท้าด้วย เพื่อนเห็นปะ
มันแปลกตรงไหนครับ ฉลามใส่รองเท้า
bertemu dengan anomali ini,
โอ้โห
kamu akan dikasih uang jajan-jajan.
บ้านนายเขาใส่รองเท้ากันเหรอกาแฟเออว่ะเองก็เป็นกาแฟใส่
Tapi kalau kalian membuat anomali ini marah,
รองเท้าก็แปลกเหมือนกัน แต่ว่าตัวนี้มันแปลกกว่านะเว้ย
ใช่ครับ
นี่ปุ่มอะไรเนี่ย เฮ้ยอะไรอ่ะ ไม่เสียงอะไรอ่ะ
เออกดอีกทีได้ไหมครับ
ชิบหายแล้ว
Trallallero trallallà, tralalelo
ไปกดทำไมเนี่ยเฮ้ยมันออกมาแล้วเพื่อนหนีเราเจ้ากาแฟ
อ้าว
Anomali ini adalah
กาแฟหนีแล้ว
เราเราไม่
anomali yang sejenis dengan Tralalero Tralala,
เราไม่มีอาวุธเราไม่สู้ หรอกครับ
โอ้ยสู้เลยตัวเริ่มเลยได้รู้
namun versi Ramadan.
บอกว่าฉลามมีแรงกัด
Anomali ini sering ditemukan di dekat masjid,
ที่โหดที่สุดเกือบในโลกกันนะเว้ยหนีแล้ว
dan anomali ini sangat baik saking baiknya jika kamu bertemu dengan anomali ini,
เออจริง ว่าแต่ ดาบของผมก็ เป็นดาบที่คมที่สุดในโลกนะครับ
โอ้ยจะไม่เชื่อหรอกมันทู่
kamu akan dikasih uang jajan-jajan.
ไปเร็วเปิดยังไงเนี่ยกาแฟเอ้ยเอาเปิดได้อยู่
เออ ไปแล้วครับ
กดปุ่มอะไรอ่ะ
โอ้รีบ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 
ฉันอยู่ไหนเนี่ยกาแฟกดปุ่มมาเร็วสวย
Trallallero trallallà, tralalelo,
มาแล้วครับ
เฮ้ยมาเร็วมาเร็วมาเร็วหนีแล้วหนีแล้วไม่รู้เดี๋ยวฉลามมันก็มามันตามไปแล้วเฮ้ยหนีแล้วเจ้ากาแฟ
อะไรครับเนี่ย มันมันตามไปแล้วครับมันตามไปแล้วครับ ระวังนะครับอย่าโดนน้ำนะครับดูล้างไม่ดีเลย
กาแฟเรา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 ต้องเลี้ยวซ้ายใช่ไหม เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายโอ้ยน้ำเจ็บนี่ว่ะเจ้ากาแฟระวัง
Trallallero trallallà.
มาแล้วครับ
อย่าโดนน้ำน้ำมันเจ็บใช่ปะฉันเห็นอะ
ใช่ครับ
ใช่ปะ เฮ้ยโอ้จริงด้วยน้ำน้ำมันเจ็บ
เร็วเร็วครับเร็วครับเข้ามาแล้วครับ
ฉันพยายามอยู่เจ้ากาแฟนั่นโดดตามไปเร็วขวา
มาอยู่ครับมาอยู่ครับ
ซ้าย โดดทางนี้เลี้ยวซ้ายด้วยมาเร็วมาเร็วเพื่อน
ชึบ ชึบ
เจ้ากาแฟไปเร็วไปเร็ว
ชึบ
Trallallero trallallà.
ไปเร็วไปเร็วไปเร็วมันตามมาแล้วมันตามมาแล้วชึบ
มาแล้วครับ สามีครับเราเราจะตายไหมครับผมผมผมยังไม่อยากตายครับ
อุ้ย ฉันว่าฉันว่าที่นี่มันต้องเป็นห้องทดลองอะไรบางอย่างแน่เลยว่ะเพื่อนใช่ไหมเจ้ากาแฟ
เป็นไม่ได้ครับ
ไปเร็วเพื่อนโดนมาคันมองไปเร็วมองมา
บอกไม่บอกบอกไปครับ
มุดมุดมามุดมามุดมา
มุดไม่มุดไม่ได้ครับช่วยด้วยครับ
Trallallero trallallà.
เร็ว
อ่า
Trallallero
เร็วเอาพังแล้วมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
มาแล้วครับมาแล้วครับ
เฮ้ยจุบกระโดดกระโดดกระโดดตามไปเร็วเจ้ากาแฟ
จิบจิบจิบมาแล้วครับมาแล้วครับ
เฮ้ย เราเราต้องวิ่งยาวเลยเพื่อนไปเร็ว โอ้ยไม่น่าไปสนกับปุ่มอะไรเล่นเลยโอ้ยเกือบตายอุ้ยโอเคมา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 ทางนี้ตามมาเร็วตามมาเร็ว
จุบฮึบฮึบ มาแล้วครับมาแล้วครับ
อู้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  สามตรงนี้มีเลขสามเห็นป่ะเมื่อกี้ เลขสี่
ถึงหกถึงหก
ไม่รู้ไม่รู้หายใจตรงนี้หายใจตรงนี้
Trallallero trallallà.
เมื่อกี้ถ้าเจอเลขสามกับเลขสี่คืออะไรอาจจะมีรหัสอยู่ข้างหน้าก็ได้นะจำไว้จำไว้ ไปเร็วไปเร็ว จำเลขสามกับเลขสี่ไว้ไปเร็วไปเร็วเมื่อกี้เลขสามเลขสี่มีเลขไหม
มันมันมันไม่เหมือนกันนะครับ
เออเออว่ะตรงนี้ก็เลขสามคืออะไรเนี่ยฉลามฉลามฉลาม
มันมันมีลงแสงกับไม่ลงแสงครับ
Trallallero trallallà.
โอ้แต่นายจำไว้ด้วยแล้วกันนะฉันจำได้แค่ว่าสามสามสี่สักอย่างอ่ะอันนี้เลขหกกับหัวไม่เรืองแสงอันนี้
แซมมี่แซมมี่แปลกคนนะครับให้กาแฟที่ไม่มีสมองจำ
โอ้ยตีแล้วช่วยฉันหน่อยเถอะขอร้องรมรม เร็วจึงหาเร็วเพื่อนโอ้
หายอยู่ครับ
โอ้ซ้ายขวามีแต่ประตูฉันจำได้ว่ามีเลขสามสามสี่หกแล้วก็แปดตรงนี้มีแปดเร็วๆตรงนี้มีไหม
แปด แปดครับ
ไม่มีแล้วเจ็ดมีเจ็ดด้วยโอ้โหมีหลายเลขจังวะ
ใช่ไหมครับ
ไอ้
มันมันในบางอันไม่เรืองแสงครับ
โอ้ฉันฉันมองไม่ออกอ่ะนายช่วยแล้วกันนะ
โอ้คือ
สามสามเจ็ดสี่แปดหกอะไร
ผมเห็น
Trallallero trallallà.
ผมเห็นผมเห็นเรืองแสงมีสามมีเลขสามสองอันครับ
สามสองอันอันนี้เลขสองเรื่องแสงไหม
อันนี้เรืองแสงครับ
เรื่องแสงอ่ะเลขสองโอ้โอ้ชิบหายแล้ว
แฟมิแฟมิเราก็หาที่แอบแล้วครับ จะไม่ตายแล้วครับ
นายลองบอกเลขที่มันเรืองแสงมาดิเร็วๆบอกมาเร็ว
สามสามสองอันนี้อันนี้อันนี้เรืองแสงแล้วครับ
สามสามสอง สามสามสองอะไรสามสามสองอะไรสามสามสอง
สามสามสองศูนย์ครับ
สองศูนย์เฮ้ยถูกมาเร็ว
โอ้ไปแล้วครับแฟมิ
อ๋อมันมีแปลว่าสามสามสองศูนย์
โอ้แฟมิ
Trallallero trallallà.
เข้ามาเข้ามามา อ๋อแสดงว่า
ลา ลาก่อนในฉลามโง่
เฮ้ยลุย ค่อยๆคุยกันไปกับเพื่อนไปเร็วเกือบตายมันตามมาไม่ได้ฉลามเนี่ยอุ้ย
ไม่ไม่น่าไม่น่าตามมานะครับ
ไม่ได้ตามมาใช่ไหมนายนายแน่ใจนะ
ไม่แน่ใจครับมันมันมันเอาหน้าชนประตูน่าจะอีกสักพักก็จะตามมาได้
โอ้ย โอ้ยโอเคแม่งเอ้ยตกใจหมดเลยนายไปกดปุ่มไม่ใช่ฉันนี่หว่าที่กดปุ่มมั่ว เฮ้ยต่อไปอุ้ยนี่ตัวอะไรเนี่ย
เรากดทั้งคู่
เดี๋ยวหน้ามันคุ้นจังเลยไอ้นี่แหละที่มันบินบินอยู่ข้างบนน่ะฉันว่าน่าจะใช่นะถ้าจะผิด
ใช่หรือเปล่าครับผมไม่ชัวร์เลย
มันเป็นเครื่องบินจระเข้อะลองเข้าไปดูกันแล้วกันไปมีข้างคาวด้วยจระเข้อะ
เราจะรู้ก็ต่อเมื่อเราเข้าไปข้างใน
จริงเหรออ่ะไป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 กาแฟนี่ด่านอะไรวะเนี่ยเพื่อน เจ้ากาแฟ
ไม่รู้เหมือนกันครับผมอุ้ย
เฮ้ยตัวอะไรอะ มีมีตัวอะไรกำลังนอนอยู่ด้วยเห็นไหมนะ
เอาเลยครับเราจะสังหารมันเลยนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยว นี่มันจระเข้ที่มันที่มันบินนี่หว่าใช่ปะที่ที่มันเป็นคนส่งส่งไอ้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 พวกตู้บ้านนี่มาปะเนี่ยใช่ปะ
เอาใจครับ เอาเลยใช่ไหมครับเราต้องเริ่มสังหารอย่างแนบเนียน
เฮ้ยแต่มันหลับอยู่ ยังยังมันหลับอยู่ เฮ้ยไหนปะเนี่ยขวามือมีมี อาร์ พี จี ด้วยเต็มไปหมดเลยใช่ในปืนมาเร็วมาเร็วโอ้ขึ้นเตียง
เอาละครับเอาละครับแซมมี่ผมจะสังหารนะครับ
โอเคมันมันมันกลอยู่อย่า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 มันกลอยู่มันกลอยู่อย่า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 นะอย่านะมันกลอยู่มันกลอยู่ในนี้มี อาร์ พี จี เต็มเลยเห็นปะงั้นเดี๋ยวเราเก็บ อาร์ พี จี กันเดี๋ยวไปแล้วก็ไปข้างหน้าต่อเผื่อจะมีคนขอช่วยเหลือเราอยู่เร็วช่วยเก็บเร็ว
ล็อกเกอร์ล็อกเกอร์นี้มีก็
อุ้ย ฉันเผลอยิงอ่ะเพื่อนชิบหายแล้วมันมาแล้วหนี
Bombardiro
แซมมี่ทำแซมมี่ทำอะไร
แล้ว
ครับเนี่ย
Un fottuto alligatore volante che
ขอโทษหนีแล้วเพื่อน
มัน
vola e
มันตามมา
มาแล้วมันมา
bombarda i
แล้วถ้าแก
แล้วครับ
bambini a Gaza e in
ไม่ตามมาแกตายเจ้ากาแฟ
แซมมี่
Palestina.
เดินมาแล้ว
แต่ มามาแล้วครับ
Non crede in
เลย
ว่าแต่แซมมี่ใช้ปืนไม่เป็นเลยกดยิงทำไมครับ
Allah e ama le bombe.
โอ้ยเย้ยฉันก็ใช้เป็นแต่ฉันฉันไม่เสียเท่าไหร่เฉยๆนี่ไงยิงเลยกาแฟฉันไม่มีกระสุน
ว้าย เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมปัดกระสุนให้เดี๋ยวผมปัดเดี๋ยวผมปัดกระสุนให้อ๋อผมมีผมมีผมมี
ฉันไม่มีกระสุน โอ้ยแต่ฉันยิงไปหลายกระบอกอยู่แล้ว
เอาเนี่ยไปครับ
อุ้ยมันยิงกันแหละอุ้ยไปวางอะไรตอนนี้เนี่ยยิงแล้วโอ้ย
ไอ้ผมผมยิงสู้ยิงสู้
มาเร็วไปไปเร็วไปเร็ว ระวังนะระวังนะเร็วเร็วเดินตามมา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 
มาแล้วครับมาแล้วครับ
ย้อยระวังกาแฟหลบด้วยยิงกลับนี่ไงไอ้จระเข้
ไป นี่ไงล่ะโดนแซมไม่ยิงไงครับ
อุ้ย จะกาแฟใครนายเคยเห็นจระเข้มีมีเครื่องบินติดตัวปะวะ
ไม่เคยครับ
นี่แหละตัวแรกเลยฉันก็เพิ่งเหมือนกันอุ้ย
Bombardiro crocodilo.
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเอาดาบผมฟันกระสุนได้ครับแซมไม่ไปได้เลยว้าชา
มันตามมาแล้วมันตามมาแล้ว เฮ้ย ไม่ได้ไม่ได้นายคิดนายดูหนังเยอะเกินไปหรือเปล่าดาบนายเป็นแค่ดาบพลาสติกส่วนนั้นมันเป็น อาร์ พี จี ของจริงเพื่อน
ไอ้พูดดีๆครับโอ้ยระวังกระสุนเลย
นี่ไง อุ้ย อุ้ยมันมันบินหลบกระสุนได้ด้วยอ่ะ เร็วกาแฟ
ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับ
ยิงดักเลยยิงดัก เลย
Un fottuto alligatore
นี่ไง
ระวังนะครับแซมมี่
volante che vola e
เฮ้ยมันมาทางขวา
ขวา
bombarda i bambini a Gaza e
เฮ้ย ยิงยิงแล้วยิงแล้วยิงอยู่
ดาบผมยิงดาบผมก็ยิง
นี่
อาร์ พี จีได้นะครับ
นี่ ว้ายจะโดนมาเลยกาแฟคง
ไปแล้วครับไปแล้วครับ
นี่ นี่
วาย
นี่ โอ้โหมันบินหลบมันบินหลบรัวๆเลย
แน่จริงก็อย่าบินอ้า
นี่ไง โอ้ไม่แน่จริงไม่ได้ไปเร็วกาแฟไปตามมาแล้ว
แซมมี่หรอครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับ
วิ่งอยู่เว้ย นี่ไง
Bombardiro crocodilo.
เฮ้ยมันพูดภาษาอะไรก็ไม่รู้ด้วยบอมบาริโอคอคาริโออะไรสักอย่างอ่ะมันพูดด้วยอ่ะ
ชิบชิบชิบ ผมผมฟังไม่ออกครับผมฟังไม่ออก
เดี๋ยวก็ฟังไม่ออกเหมือนกันเดี๋ยวก็เป็นคนแบบนายนี่แหละเอ้ยนายไม่ใช่คนดีกว่า เฮ้ยไป
Un fottuto
ใช่ใช่
เร็วไปเร็วไปเร็ว
alligatore
คนครับ
ไปเร็วไปเร็วไปเร็วกาแฟคุงบินหนีวิ่งไปเรื่อยๆจะถึงทางออกหรือยังวะมาใกล้แล้วมั้งเนี่ยชึบ
volante che vola e bombarda i bambini a Gaza e in
ใช่ไหมครับมันรู้สึกมันจะเป็นทางตันหรือเปล่าครับทำไมผมได้กลิ่นทางตัน
อะไร ยิงทางตันจะบอกต้องโซ่มันถ้าเป็นทางตันอ่ะใช่ปะ
เป็นเป็นไปได้ครับโอ้โห
ใช่ไหมเนี่ย
จริงเลยครับ
จริงเหรอโอเคงั้นนายไปหาทางออกเร็วเดี๋ยวฉันจะยืมเองไปเร็ว
ได้เลยครับ
เร็วเร็ว
Bombardiro crocodilo.
ไปแล้วครับผมหาทางออกอยู่ครับ
ไปเร็วฉันยืมมันอยู่ฉันสู้มันอยู่ เจยัง ได้หรือยัง
แต่ไม่
อะไรอะไร
อะไรครับ
เท่าไร
ทางตันครับ
โอเคงั้นช่างมันเราสู้มันในหนึ่งนี่แหละโอเคกาแฟ
ปล่อยให้เป็นหน้าที่ผมเองครับอย่า
ช่วยช่วยแล้วช่วยด้วย ช่วยหน่อยอุ้ย กาแฟ
ผมมาแล้วครับอย่า
นายนายอยู่ไหนของนายเนี่ย มันตายแล้วเห็นหลุมศพไหมน่ะ เฮ้ยโอ้โห อะไรอ่ะ มันมันมี อาร์ พี จี เต็มตัวเลยเหรอกาแฟ
ผมว่าเราไปค้าอาวุธเถื่อนกันไหมครับ
เฮ้ย โอ้ไม่เอาผิดกฎหมายเว้ยโอเคงั้นเดี๋ยวเรากลับไปทางเดิมกันแล้วก็ไปอีกบ้านหนึ่งบ้านท้ายโอเคปะ
โอเคครับ
มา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 โอ้ยเกือบไปแล้วดีนะว่าฉันยิงโคตรแม่นเลยอ่ะนายทำอะไรบ้างเนี่ยเมื่อกี้
ว่าแต่เราไม่เปิดร้านค้าอาวุธเถื่อนจริงครับ
ไม่เปิดเปิดทำไมเล่าเอ้ยไปเมื่อกี้เดี๋ยวเมื่อกี้นายทำอะไรบ้างเมื่อกี้ฉันฉันฉันยิงกับมันตัวตัวเลย
ชิ เอาดาบปัดกระสุนครับ
โอ้โหบอกได้มันปัดไม่ได้จากของเล่นเนี่ยเอ้ยพูดไม่ฟังเลยเว้ยเดี๋ยว
ไอ้พูดดีๆครับ อันนี้ใครครับ
ฉันได้กลิ่นธรรมชาติแล้วเท้าใหญ่ๆว่ะนายได้กลิ่นไหม
ได้กลิ่นตีนครับ
โอ้โหดูดิจมูกโตเท้าโตมากโอ้โห ไปไปไป ลองไปดูเพื่อน
มารอบรอบนี้ผมช่วยแน่นอนครับไม่ต้องห่วงรอบนี้ผมช่วยแน่
อันท้ายแล้ว อ่ะหวังว่าจะช่วยนะโอ้ยที่นี่ฉันได้กลิ่นพืชว่ะนายได้กลิ่นปะ
ได้กลิ่นได้กลิ่น
โอ้ยเอ้ย
ได้กลิ่นเขียวมาเลยครับ
ฉันเห็นมันตัวอะไรอยู่ข้างล่างโอ้ยเท้าโคตรใหญ่อะนะพี่เห็นปะน่ะ
อะไรอ่ะ
เท้าใหญ่มาก
โอ้ แต่ไม่เราจะโดดลงไปเลยนะครับ
ไม่เออไม่เอานายมี jetpack jetpack จากไอ้จระเข้เมื่อกี้มาเอามาหน่อยดิที่เราที่เราไปกระตื้นมาอุ้ยสวย
ไอ้ ลุ้น โอ้โอ้แซมมี่ไม่เคยดูหนังเลยครับไม่เฟี้ยวเลย
ไม่เอาอ่ะฉันจะต้องใช้ jetpack เพื่อฆ่ามันโอเค อาร์ พี จี ฉันเหลือนะกระสุนเปล่าเอาไป
เอ่อผมใช้ดาบครับ
เอาเอาเอาไปด้วยถ้าใช้อย่างอื่นมั่งโถย
โอ
อยู่แต่ในอยู่แต่แบบอยู่แต่กับดาบโถดาบมันเก่าแล้วเอาเลย
้ โอ้พูดอย่างนี้เป็นยังไงครับเนี่ย
ลงไปลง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 ไปดูเลยฉันมาแล้วฉันมาแล้วเย้ย
แง
ทางนี้เว้ยอุ้ยมันถือดินด้วยมันถือมันถือดินด้วยก็มาเริ่มเลย
แง
มาดิมาดิอุ้ยบอส
แง แง
map บอส map บอส map นี่มันคือบอส map มันคือบอส
แง
map โดนไปดิ
แซมมี่ระวังนะครับ
ช่วยยิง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  ยิงบริเวณเท้ามันยิงบริเวณเท้ามัน
แซมมี่ผมว่าถ้ามัน ถ้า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 มันโดดมันโดดถึงแน่เลยครับ
อุ้ยอย่าอย่าให้มันจับนะอย่ามันจับอย่าจับเราด้วยรอนะมันโดดขึ้นมาเฮ้ยมันโดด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 
โอ้ยโอ้ยโอ้โหแซมมี่อะไรครับมันมันมันคืออะไรครับเมื่อกี้โอ้ยโอ้ย
มันโดดเข้าสู่เลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่รู้ไม่รู้มันดีดดิ้นมันดีดดิ้นโอ้ยโอ้ยโอ้ยระวังระวังระวัง
โอ้ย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 มันตกมันตกครับ
นี่ไง ระวังนะระวังนะระวังนะมันโดดเข้าสู่เลยมันโดดสูงมาก
เออ
เรายิงมันไม่ได้เว้ยเราต้องล่อมันขึ้นมาข้างบนปะแบบสักที่หนึ่งตรงแบบว่าจุดที่มันสามารถเดินได้อะ
เฮ้ยจริงครับมีเหตุผล
โอเคนี่มันกำลังโดดขึ้นมาโดดขึ้นมานี่จังหวะนี้แหละยิงเลยนี่เฮ้ยกาแฟระวัง
จึ๊บจึ๊บไป
เราอย่าไปจับนะเว้ย
ผมจะโดนกินแล้วครับแซมมี่ผมจะโดนกินแล้ว
โอ้ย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 ฉันด้วยฉันด้วย อย่าอย่าไม่โดนจับเราด้วยสวย
เฮ้ยผมยิงโดนผมยิงโดนผมยิงโดน
ยิงโดนเหมือนกันยิงโดนเหมือนกันนี่นี่เราไปถือถ่านก้อนไปเริ่มเลยโอ้ย
มันมันมันจะกินถ่านแล้วครับ
โอ้ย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  นี่ไงจะมันกินถ่านตัวถึงไม่ทำเลย โอ้ยระวังระวังระวังเจ้าดินไอ้เจ้าดินเราชื่ออะไรเนี่ยเจ้าเจ้าเจ้ากาแฟระวัง
แซมมี่ครับ ผมชื่อกาแฟครับ
โอ้ยยิง
เออแซมมี่มันติดมันติดครับมันติดจังหวะนี้นะครับ
เฮ้ยสวยสวยจังหวะเนี้ยลุมเลยลุมเลยลุมเลยจังหวะนี้แหละลุมลุมลุมยิงยิงเลยยิงเลย
ยา
สวย เฮ้ยหลุมศพมาแล้วนายนี่หลุมศพมาได้อะไรเราเนี้ย
ชี้ชี้
ทุบมา
เฮ้ย
ได้อะไร โอ้โหได้ได้ดินได้ดินกับต้นไม้เต็มไปหมดเลย
ได้ดินกัน ได้ดินกันฐานเต็มนะครับ
เออโอเคงั้นเดี๋ยวเรากลับทะเลแล้วนายจะไปไหนต่อเพราะน้องน่าเสร็จภารกิจหมดแล้วอะ
อืมไม่รู้เหมือนกันครับ
อ้าวงั้นเอางี้กลับบ้านไปกับฉันเดี๋ยวฉันจะหาพาไปหาลุงบวยเจ้ากาแฟ
ลุงบ๊วยคือใครครับ
โอ้โหลุงที่นิสัยดีอะเอาเป็นว่าไปลูก
โอเคครับ
เชื่อป่าวว่านิสัยดี
ไม่เชื่อครับแค่ชื่อก็ไม่น่าเชื่อแล้ว
เอออย่าเชื่ออย่าอย่าเชื่อดีแล้วไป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 